คุ้มสุดๆกับคันนี้ครับ รถมือ 2 ที่คุ้มมากๆ ในงบไม่เกิน 300,000 รถที่หลายคนบอกว่าซื้อไปใช้จริง ไม่มีผิดหวังนั่นคือ Toyota Yaris 1.2 G ปี 2014 นะครับ แต่คันนี้จดปี 2016 นะครับ ฉะนั้นใช้จริงก็คือ 2016 คันนี้เป็นรถที่เพชรยนต์ซื้อสดเข้ามาเองนะครับ ไม่ใช่รถสลับสีนะครับ ไม่มีการกลับสีใดๆทั้งสิ้น ไม่มีถูกย้อมแมวใดๆทั้งสิ้น เพชรยนต์รับประกันกับชื่อเสียงที่สั่งสมมา 25 ปีเลย เป็นรถมือเดียวแท้ๆนะครับ เช็คให้แล้วนะเกือบ 300 จุดตามมาตรฐานประเทศเยอรมนีของยุโรปเลยนะครับ กับบริษัทชิค เช็คเต็มระบบครับผม ถ้าคุณกำลังมองหารถใช้งานประหยัดจริงขับง่าย ไม่มีภาระนะครับ หลังจากที่ซื้อไปให้มันจุกจิกกวนใจ คลิปนี้นะครับ ดูให้จบจะตอบคำถามคุณให้หมดทุกคันนะทุกเรื่องนะครับ เอาพูดผิดซะอีก โอเคอิดนะครับ เป็นที่ปรึกษาการขายบริษัทเพชรยนต์นะครับ ศูนย์รถมือ 2 ที่ใหญ่ที่สุดในย่านมีนบุรี เราอยู่ที่สำนักงานใหญ่ในภาพนะครับในคลิปนะครับ เป็นสาขาที่ 3 และเป็นสำนักงานใหญ่ เราซื้อที่ด้วยตัวเองเลยนะครับ 20 ไร่นะครับ เต็นท์เนี่ยสร้างเป็นคอนกรีตเสริมเหล็กมีเป็นเมทัลชีทเรียบร้อยเพราะฉะนั้นรถทุกคันที่อยู่ในเต็นท์นะครับจะไม่ถูกร้อนเกินไปนะครับ ได้รับการถนอมอย่างดีนะครับ สังเกตได้จากสีและยางต่างๆ ถ้าคุณลูกค้าทุกคนที่เข้ามาดูรับรองประทับใจครับ มาดูภายนอกกันก่อนดีกว่านะครับ คันนี้จะบอกว่าสีเดิมทั้งคัน เป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ สภาพอย่างที่เห็นเลย ตัวถังเรียบร้อย ไม่มีการชนหนักนะครับ ไม่มีคดนะครับ ไม่มีสั่น ไม่มีผุไม่มีผิวเปลือกส้มใด ๆ นะครับ ฝากระโปรงสันขอบยังคมชัดทุกจุด ไม่ได้ผ่านการซ่อมหนักชนหนักนะ แล้วก็ไม่ได้ปรับสีมามั่วๆนะ เวลาซื้อรถมือสองสิ่งหนึ่งที่ต้องคอยดูรอยเชื่อมรอยตะเข็บ ซึ่งคันนี้ขอบอกเลยว่าสวยทุกจุดครับ ด้านข้างเป็นรถ 5 ประตูขนาดกำลังดีใช้ในเมืองนะครับ จอดง่าย แม็กได้ไปเลยนะครับ 4 ล้อนะครับ ตามในคลิปเลยนะครับ แม็กของ Toyota มีตา Toyota ครบมีดิสเบรกเรียบร้อย ยางเราเช็คให้หมดเรียบร้อยนะครับ กับราคา 259,000 จะบอกว่าคุ้มมากๆนะครับ ในของรถที่จดปี 16 คันนี้นะ 1 จุดนะครับ ได้ไปเลย Toyota Yaris 12G นะครับ โช้คเบ้าโช้คอะไรยังสมบูรณ์ไม่มีสนิมนะครับ รถทุกคันของเพชรยนต์นะ เราคัดมาอย่างดีเพราะเราซื้อสดไม่มีการจมน้ำครับ ไฟได้ไฟเลี้ยวที่ข้างกระจกข้างนะครับ จากนั้นอีกจะค่อยๆ พาไปดูรอบๆให้หมดเลยเนาะข้างประตูคันนี้กำลังดีมากๆเลยอ๋อลืมบอกไปเมื่อกี้ไฟหน้าเป็นฮาโลเจนนะ ตัวภาษีอะไรเราต่อให้ครบสติกเกอร์สีเหลืองนะครับ คือสัญลักษณ์ของบริษัทชิค ซึ่งคันนี้ตรวจสอบมาแล้วเกือบ 300 จุดตามมาตรฐานเยอรมนีเลยนะครับ โอเค ตอนนี้พาไปดูกระจกละ กระจกคันนี้นะ ยังมีตาโตโยต้าอยู่เลยนะ original นะครับ ที่เปิดประตูเป็นแบบโครเมียมนะครับให้ความสปอร์ตหรูหราเปิดไปดูนะไม่ว่าจะเป็นน็อตต่างๆนะครับ โลหะต่างๆอะไรยังเหมือนเดิมนะสภาพเดิมๆเลยรถทุกคันของเพชรยนต์เน้นนะครับต้องเดิมๆไม่มีการตัดต่อนะครับไม่ตัดต่อตัวถังรถไม่ตัดต่อเครื่องยนต์ด้วยนะครับนี่คือสภาพการตกแต่งภายในเป็นหนังนะครับแล้วก็ตัดด้วยอลูมิเนียมเนาะฉะนั้นทำให้ดูมีความรู้สึกสปอร์ตนะครับแล้วก็ได้ความหรูหราด้วยเมื่อเทียบกับราคานี้นะไม่ว่าจะเป็นรถ สำหรับเป็นรถคันแรกของใครหลายๆคนเนาะอยากจะซื้อสดหรือจะบอกว่าจัดไฟแนนซ์ก็จัดให้ได้นะคันนี้นะเริ่มที่ประมาณ 4,000 กว่าบาทต่อเดือนเท่านั้นเองสามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะครับจะซื้อมาใช้เองเป็นรถคันแรกซื้อมาเป็นรถสำรองหรือว่าซื้อให้ลูกไปเรียนมหาลัยนี่สบายๆกระเป๋าเลยให้สังเกตเลยว่าตรงนี้เสาบีเนาะจะเป็นน็อตจะเป็นอุปกรณ์จะเป็นป้ายต่างๆยังคงเดิมนะและนี่อิดแงะเข้ามาให้ดูเพื่อพิสูจน์ว่ารถคันนี้ไม่มีการตัดต่อตัวถังรถไม่มีการทำสีใหม่ไม่ชนหนักเนาะจากรูตะเข็บเป็นไอ้รูกลมๆที่เมื่อกี้นะครับถ้ายังเห็นชัดแปลว่ามันของเดิมมาจากโรงงานถ้าทำสีใหม่คุณจะไม่เห็นแล้วจะถูกโปะสีเรียบร้อยมาพาไปดูในส่วนของที่นั่งของผู้โดยสารด้านหลังซ้ายกันบ้างดีกว่าตรวจให้ดูหมดเลยนะครับทั้งสัญลักษณ์ของโตโยต้าเนาะทั้งกระจกหมดเลยทั้งสองข้าง ความสมบูรณ์เรียบร้อยนะครับไม่ชำรุดนะของที่เปิดประตูโครเมียมนะครับเส้นสายลายขอบต่างๆนะชัดเจนสวยงามนะครับยังเหมือนเดิม original นะครับ ในส่วนของประตูเนาะนี่เปิดให้ดูเลยว่าไม่ว่าจะเป็นน็อตต่างๆนะรูระบายอากาศต่างๆนะยังชัดแจ๋วนะครับหนังนะไม่มีรอยแตกลายงาอะไรทั้งสิ้นนะครับสภาพอลูมิเนียมที่จับนะสภาพสมบูรณ์รถทุกคันนะเราจัดเข้าสปาให้เรียบร้อยนะไม่ว่าจะเป็นสปาเบาะนะครับหรือว่าสปา body นะครับตัวสีเราทำให้หมดเลยนะครับที่นั่งนะจะบอกว่าอิฐสูง175ก็ยังนั่งเข่าไม่ติดนะอันนี้ไม่ต้องห่วงเลยนะเดินทาง 4-5 คนก็ไม่มีปัญหานะไม่ว่าจะขับคนเดียวหรือขับกับครอบครัวขับกับเพื่อนๆคันนี้ตอบโจทย์คุณทุกคนเลยนะครับเสาบีด้านหลังของด้านซ้ายบ้างดีกว่าอิฐโชว์ให้ใช้ชัดๆเลยนะเห็นน็อตทุกตัวเลยนะยังเหมือนเดิมไม่ขยับไม่ขันเนาะอย่างที่บอกรถทุกคันไม่มีการตัดต่อนะไม่ต้องห่วงนะว่าไปเอามาต่อมาจากเซียงกงอะไรหรือเปล่าอันนี้ไม่ต้องห่วงเลยนี่เปิดรูตะเข็บเม็ดอาร์คด้านหลังซ้ายให้ดูเลยนะว่ายังเห็นชัดเป็นระเบียบเรียบร้อยจุดห่างอะไรเท่ากันไม่มีการมาโป๊ะสีทำสีอะไรนะรถทุกคันของเพชรยนต์เน้นเดิมๆนะครับจะต้องเป็นรถที่มือเดียวมีแหล่งที่มาที่ไปมีเล่มพรบครบนะครับไม่ชำรุดไม่สูญหายนะอันนี้ไม่ต้องห่วงเลย เพชรยนต์อยู่มาแล้ว25ปีแล้วก็ยังขยายสาขาขึ้นไปเรื่อยๆนะเพราะอะไรเราได้รับความไว้วางใจจากคุณลูกค้าครับ แน่นอนนะซื้อรถมือสองบางทีมันก็มีอะไรที่มันเล็กๆน้อยๆเราก็จะเก็บงานให้นะอันนี้คุณลูกค้าไม่ต้องห่วงนะ เราตรวจให้แล้วเกือบ300จุดนะแล้วเรามีไทยพลัสเป็นของเพชรยนต์ด้วยเพราะฉะนั้นเรื่องตัวถังนะครับเครื่องยนต์เกียร์ช่วงล่างแบตเตอรี่อะไรต่างๆนะครับจัดการดูแลให้เรียบร้อยคุณลูกค้าที่ซื้อไปจะได้ไม่ต้องมากังวลว่าจะต้องเตรียมเงินสำรองไว้ ในการที่ซื้อรถมือสองจะต้องซ่อมอีกเท่าไหร่เพชรยนต์ช่วยแก้ pain point แก้ปัญหาให้คุณลูกค้าทุกคนได้หมดแล้วนะครับแม็กคันนี้ได้ไปครบเลย4ล้อยางสภาพสมบูรณ์นะเช็คยางทุกคันเพราะเราเน้นว่าขับ ออกไปจากเพชรยนต์ต้องปลอดภัยนะดอกยางต้องชัดนะครับแล้วก็ในส่วนของ ซุ้มล้อด้านซ้ายเนาะให้เห็นไปเลยว่าไม่มีสนิมนะรถทุกคันไม่มีการจมน้ำเพราะตอนนี้คนจะกังวลมากว่าซื้อรถมือสองช่วงนี้ผ่านการจมน้ำมาจากที่น้ำท่วมจังหวัดต่างๆหรือเปล่าอันนี้ไม่ต้องห่วงเลยแถมมาดูได้ว่าเดี๋ยวพิสูจน์ให้ดูแล้วไม่มีสนิมไม่มีการจมน้ำใดทั้งสิ้นมาส่วนของ ฝากระโปรงด้านท้ายอะไรกันบ้างดีกว่านะครับไฟตัวนี้รุ่นนี้จะเป็นรุ่นแฮชแบ็ก5ประตูเพราะฉะนั้นเหมาะกับการใช้งานในเมืองเนาะช้อปปิ้ง ใส่ของได้สบายเลยนะครับมีเซ็นเซอร์หลังเรียบร้อยนะครับตัวถังสภาพยังสมบูรณ์นะอันนี้ค่อยๆ pan ให้ดูเลยคุณลูกค้าถ้ารู้สึกว่าอิดพูดเร็วเกินไปหรือว่าคลิปเร็วเกินไปสามารถที่จะลดความเร็วได้นะครับอันนี้อิดโชว์ให้ดูในใต้ท้องรถกันไปเลยนี่แหละรีวิวแบบจริงใจรีวิวกันจะเพชรยนต์อยู่มา25 ปีแล้วเพราะฉะนั้นขายด้วยความจริงใจครับ ถึงอะไรมันจะมีแบบ defect บ้างอะไรเรื่องปกติของรถมือสองนะครับเพราะว่าคุณ save ตังค์ไปแล้วเกินครึ่งนะครับจะบอกว่าคุณลูกค้าได้กำไรไปแล้วตั้งแต่แรกนะครับแต่ไม่ต้องห่วงนะอะไรที่เก็บได้เพชรยนต์เก็บให้หมดเลยเพราะว่าคุณลูกค้าจะได้ขับรถออกไปแบบสบายใจนะวันนี้เป็นแบบเป็น motto นะเป็นแบบคำคติของเพชรยนต์เลยดีกว่าแล้วอิดเปิดให้ดูในส่วนของที่วางของด้านหลังกันดีกว่านะครับ นะไม่ว่าจะเป็นฝาประตูอะไรต่างๆเนาะน็อตต่างๆรูระบายอากาศต่างๆนะยังสมบูรณ์เนาะไม่มีการอย่างที่บอกไงรถทุกคันไม่มีการชนหนักนะครับ สมมติทำสีเล็กๆน้อยๆจากเศษหินกระเด็นอะไรเงี้ยเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับแต่ว่าไอ้ชนหนักใหญ่ๆทำสีใหญ่อะไรไม่มีนะไม่ว่าจะเป็นน็อตต่างๆให้เห็นเลยว่าไม่ได้ไข นะครับไม่ว่าจะเป็นส่วนไฮดรอลิกอะไรที่ปิดที่ผ้าไอตัวส่วนสักหลาดแบ่งของเนาะอะไรเงี้ยยังเหมือนเดิมอันนี้อีกจะบอกว่าอยากให้มาดูรถจริงๆกันเลยจะเห็นว่านิ่งยิ่งกว่าในวิดีโออีกและที่สำคัญนะรถมือ2ของเพชรยนต์เป็นรถเกรด A นะครับเกรด A เพราะเราอย่างที่บอกตรวจให้แล้วเกือบ300 จุดมีไฟล์ PDF สามารถส่งให้ทางไลน์ของคุณลูกค้าได้ทุกคนเลยนะครับ ในส่วนของการผ่านมาตรฐานเนาะให้เห็นไปเลยว่ามีใบรับรอง certificate นะครับยางอะไหล่คันนี้มีให้ครบนะครับในส่วนของซีลยางมะพร้าวซีลสีเปลือกไข่เนี่ยนะครับให้เห็นชัดเลยว่าเนี่ย original มาจากโรงงานนะอันนี้ถ้าคุณยังเปิดมายังเป็นสีเปลือกไข่แบบนี้คือเดิมๆจากโรงงานอันนี้กล้าพาชมเลยครับไมล์ตัวนี้ไมล์คันนี้นะก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่เลยนะครับไมล์แค่ 163,000 นะถ้าเทียบกับรถที่จดปี 16 เนาะก็ตอนนี้ก็เกือบ9 ปีนะขับไม่ได้เยอะเลย feel แบบรถสำรองขับไปจ่ายตลาดอะไม่ได้ใช้แบบสมบุกสมบันใดๆทั้งสิ้นแล้วก็ไม่ต้องห่วงนะรถทุกคันถูกกฎหมายมีเล่มครบทะเบียนครบตรวจสอบได้มาดูทะเบียนดูชื่อกี่เจ้าของได้เลยรถทุกคันอ่ะเป็นรถมือเดียวเพราะฉะนั้นคุณเป็นรถมือได้รถมือสองที่แท้จริงไม่ใช่มือ4มือ5มือ6ใดๆทั้งสิ้นอันนี้แม็กนะได้ไปเลย4ล้อเลยนะครับยางโยโกฮาม่ายางสมรรถนะสูงนะครับแล้วก็อีกให้โชว์ความสมบูรณ์ของแม็กของยางต่างๆนะครับให้เห็นชัดๆไปเลยซูมไปเลยถึงซุ้มล้อเพราะตอนนี้อย่างที่บอกคนกังวลมากเรื่องจมน้ำให้เห็นไปเลยว่าโช้คไม่มีสนิมอะไรทั้งสิ้นนะครับอันนี้ไม่ต้องห่วงเลยคันนี้นะ ไม่ใช่รถใช้โหดอ่ะไม่ใช่รถเช่านะครับ เป็นรถที่แบบคนใช้มาถนอมอย่างดีนะครับ แล้วอันนี้กระจกนะก็เห็นชัดๆเลยมีตาโตโยต้ารูระบายอากาศต่างๆน็อตต่างๆนะสภาพเดิมๆเลยสภาพของบานประตูนะยังแข็งแรงเหมือนเดิมนะครับหนังนะหนังยังนิ่งๆอยู่เลยแล้วทำสปาหนังให้เรียบร้อยแล้วด้วยฉะนั้นโอ้โหรถของเพชรยนต์นะถึงจะเป็นรถมือ2ก็จริงคันนี้นะ16 14.16ก็จริงนะครับแต่สภาพนี่ ไม่ต้องห่วงเลยก็ ไม่ได้อายรถป้ายแดงเอาอย่างนี้ดีกว่าเพราะว่านิ้งอ่ะคือ รถทุกคันของเพชรยนต์มาดูจริงจะเห็นโอ้โหสะท้อนแสงเม็ดเมทัลลิกอ่ะในตัวถังนะสะท้อนแสงโอ้โหจับตามากๆเลยนะครับมาส่วนของ cockpit มันดีกว่านะครับที่นั่งคนขับเนาะอีกเช็คให้ดูก่อนนะตั้งแต่บานประตูนะน็อตต่างๆนะความสมบูรณ์ของการตกแต่งนะครับไม่ว่าจะเป็นหนังเป็นที่เปิดประตูด้านในนะ แล้วก็น็อตต่างๆตรงเสา A นะครับด้านฝั่งขวานะอันนี้คุณลูกค้าซูมได้เลยนะครับคันนี้นะตกแต่งภายในเป็นสีดำเบาะผ้าเนาะจริงก็ดีนะกับเมืองไทยอ่ะเบาะผ้าเนี่ยคือระบายอากาศได้ดีเบาะหนังนะจริงๆเหมาะกับยุโรปเนาะประเทศหนาวๆเนาะประเทศไทยเมืองร้อนเรานั่งก็จะร้อนหน่อยเลยนะครับเสา B นะเห็นไหมน็อตไม่ได้ไขขันขยับอะไรทั้งสิ้นนะสภาพโครงสร้างเหมือนเดิมรถทุกคันย้ำอีกทีไม่มีการตัดต่อนะครับ เกียร์คันนี้เป็นเกียร์อัตโนมัตินะได้แล้วคิดดูในขนาดรถปี14นะจด16มี Engine Start Stop เรียบร้อยทันสมัยเลยนะครับอันนี้ไม่ต้องห่วงเลยใบสคบอะไรเรามีครบเนาะเราขายรถแบบถูกกฎหมายนะไม่มีการหมกเม็ดคุณลูกค้านะเพราะอย่างที่บอกไง ชื่อเสียงอะสร้างมาทั้งทีเนี่ยไม่แท้เลยนะ100,163นะครับ163,000เทียบเป็นต่อปีนี่แค่ประมาณไม่เยอะเลยอะกับรถ9ปีเอาตรงๆไม่ถึง 20,000นะครับจะบอกว่าใช้งานกำลังดีเลยใช้งานน้อยกว่าปกติซ้ำปกติต้อง 25,000 เนาะ ได้มีวิทยุ AM FM อะไรเรียบร้อยนะครับคันนี้นะ ไม่ต้องห่วงเปิดเพลงฟังได้อ่ะมาดูในส่วนของ เปิดฝากระโปรงให้ดูเลยนะครับว่าส่วนของทั้งบานประตูนะรูระบายอากาศต่างๆนะรูกลมคมชัดสภาพยังเหมือนเดิมนะครับอย่างที่บอกไม่มีการชนหนักเราคัดทุกคันแล้วถ้าชนหนักเราไม่เอามาขายนะครับจุดแข็งของเพชรยนต์คือไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำใดทั้งสิ้นไม่จมน้ำไมล์ต้องเป็นไมล์แท้นะครับไม่มีการกรอไมล์นะครับอันนี้ก็ถึงดูจากสภาพต่างๆของรถได้เลยรู้เลยนะว่าไมล์แท้ไม่ไมล์แท้ตรงเบ้าโช้คต่างๆเนี่ยเป็นเครื่องพิสูจน์เลยว่ารถไม่มีการชนหนักนะด้านข้างนะเพราะว่าตัวตะเข็บเม็ดอาร์คอะไรต่างๆไม่มีรอยเชื่อมอะไรทั้งสิ้นนะครับอันนี้ส่วนของคานหม้อน้ำเนาะน็อตต่างๆเนาะคานอะไรยังสภาพสมบูรณ์นะรูระบายอากาศชัดนะไม่มีบิดไม่มีเบี้ยวอะไรทั้งสิ้นนะครับอันนี้เป็นเบ้าโช้คด้านซ้ายนะครับตามอกอะไรยังอยู่เลยนะครับสภาพสมบูรณ์นะใครสนใจคันนี้นะรีบติดต่อเลยเพราะจะบอกว่าลดราคาแบบนี้นะ 259,000 จัดไฟแนนซ์ก็ได้ ตกเดือนละแค่ประมาณ 4,000 กว่ามาไวไปไวแน่นอนติดต่ออิดได้เลย 097 442 5297 นะครับหรือแอดไลน์ ID นะครับ itbox ครับ ISTBOX อิดประจำอยู่ที่สาขาสุวินทวงศ์46 ซึ่งเป็นสำนักงานใหญ่ก็พร้อมจะดูแลทุกคนถ้ามาไม่ทันนะเดี๋ยวจะหาคันใหม่ให้เพราะว่าเรามีทั้งหมด300กว่าคันที่สุวินทวงศ์นะครับก็เจอกันนะครับเพชรยนต์มีทั้งหมด500กว่าคันนะครับติดต่ออีกได้เลยนะครับรีบจองด่วนนะของดีมาไวไปไวแน่นอนสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ